เอาละฮะก็สวัสดีชาว Dr.stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่ 183 ความเดิมตอนที่แล้วแก๊งวิทยาศาสตร์น้อยได้เริ่มวิเคราะห์เมดูซ่าจนพวกเขาได้พบกับเพชรสีดำที่คาดว่าจะเป็นแบตเตอรี่ แต่เป็นแบตเตอรี่ที่หมดไปแล้ว และถึงแม้ว่าเพชรนั้นจะมีสีใสๆมันก็ไม่สามารถใช้งานได้อยู่ดี เพราะว่าซึกาสะทุบมันแรงเกินไป จนเกิดรอยร้าวจนไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป senku เลยตัดสินใจจะสร้างเพชรขึ้นมา เลยไปบอกพวกนิกกี้ขั้นตอนต่างๆ จนในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง พวกนิกกี้ต่างดีใจกันใหญ่ที่สามารถทำเพชรขึ้นมาได้ แต่เพชรที่ทำมานั้นมันมีขนาดเท่าเม็ดทรายเท่านั้น เลยไม่สามารถทำเป็นแบตเตอรี่ได้ และการที่จะสร้างเพชรให้ขนาดเท่าของเมดูซ่านั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย senku จึงให้พวกนิกกี้ไปขุดหาเพชรตามธรรมชาติแทน พอสั่งมาถึงตรงนี้ฝั่งนั้นก็โมโหนะสิจะให้สร้างมาเพื่อเหนื่อยก็เหนื่อยด้วย แต่ senku ก็อธิบายว่ามันสำคัญทั้งคู่แหละ เลยไม่ได้เกิดปัญหาอะไร จากนั้นเชลซีจึงทำการชี้เป้าจุดเมืองเพชรให้ โดยจุดที่เธอชี้นั้นคือภูเขาลาเซนเป็นจุดที่ใกล้กับปราสาทเซโนพอดี เมื่อทางฝั่งนิกกี้ทราบจึงรีบเดินทางไปขุดหาเพชรทันที ระหว่างนี้ senku ก็อยากตั้งคำถามขึ้นมา โดยถามว่าระหว่างเพชรวิทยาศาสตร์ที่สร้างขึ้นมากับเพชรธรรมชาติ อันไหนแข็งแกร่งกว่ากัน ไทจูตอบว่าเพชรธรรมชาติแข็งแกร่งกว่า แต่สำหรับโคมที่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์แล้วเลยเลือกเพชรที่สร้างขึ้นมา พี่แกมีทำหน้าหาเรื่องใส่ไทจูด้วยนะแม่นี่ ส่วนคำตอบ senku บอกว่าเพชรที่สร้างขึ้นมาแข็งแรงกว่าเพชรธรรมชาติ โดยเพชรนั้นเป็นสสารที่แข็งแกร่งที่สุด ต้องใช้เพชรอีกอันตัดเท่านั้น และเพชรที่ senku พูดถึงก็คือเพชรจากวิทยาศาสตร์นั่นเอง และเพชรที่พวกนิกกี้ทำขึ้นมา ก็เพื่อนำมาเจียระไนเพชรธรรมชาติให้มันเป็นรูปเป็นร่างเข้ากับเมดูซ่านั่นเอง ตอนนี้สิ่งที่ทางฝั่งนิกกี้ต้องทำคือขุดเพชรธรรมชาติเพื่อให้โจเอลนำมาเจียระไนแล้วใส่เมดูซ่าเท่านั้น และการพูดคุยครั้งนี้จะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้ายที่ senku จะแจ้งให้ทราบด้วย เพราะเนื่องจากตอนนี้สแตนลีย์ยังคงไล่ล่าพวกเขาอยู่ แม้ว่า senku จะมีเมดูซ่าดูดซับคลื่นวิทยุ ถ้าตำแหน่งใกล้กันกับสแตนลีย์แล้วมีการพูดคุยสื่อสารกัน อีกฝ่ายต้องรู้ตำแหน่งเรือแน่นอน senku เลยตัดสินใจว่าการคุยครั้งนี้จะเป็นการคุยครั้งสุดท้าย จนกว่าศึกสแตนลีย์จะจบลง ทางฝั่งนิกกี้ได้ยินก็มีเศร้าๆกันอยู่บ้างแต่เพราะนี่คือสิ่งจำเป็นเลยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในขณะที่ senku กำลังพูดคุยบอกลานั่นเองอยู่ๆเซโนมีพฤติกรรมแปลกไปอยู่ๆเขาเอาสายไฟมาพันนิ้วมือตัวเองและเอานิ้วถูไปมาอยู่อย่างนั้นพอไทจูมาถามเขาก็ตอบกลับไปว่าอย่าสนใจเลยมือมันชอบซนน่ะมันอยู่ไม่นิ่งไทจูเลยไม่ได้สนใจอะไรกลับมาที่สนทนาต่อปู่คาซิกิก็เกิดสงสัยขึ้นมาทางฝั่งโจเอลรู้เรื่องการทำแบตเตอรี่แล้วทางเราล่ะจะเอายังไงต่อโครมเองก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันถ้าไม่มีเพชรแล้วจะทำยังไงและจะไปที่ไหนต่อซึ่งคำสงสัยเหล่านั้นเชลซีคาดเดาได้ทันทีเป้าหมายที่ senku กำลังมุ่งไปนั้นคืออาราซานั่นเองเพราะที่นั่นเป็นแหล่งแร่ธาตุต่างๆไหลมารวมกันนี่จึงเป็นพื้นที่ชั้นดีที่จะตามหาวัตถุดิบเลยทีเดียวแถมที่นั่นยังมีวัตถุดิบในการผลิตเครื่องยนต์จรวดและอัลลอยต่างๆอีกด้วยระหว่างที่ senku อธิบายไปอยู่ๆเกนก็มองเซโน่ด้วยสายตาสงสัยพร้อมถามไปว่าเซโน่นายคงฉุดคิดขึ้นได้สินะว่าปลายทางอเมริกาใต้ที่พวกเราต้องไปน่ะคืออาราซาน่ะเซโน่ก็ตอบไปใช่นะสิฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่า senku ไม่มองข้ามแหล่งวัตถุดิบอันมีค่าเหล่านี้หรอกยังไงพวกเราก็คือผู้เชี่ยวชาญนี่นาขณะที่เซโน่พูดไปเขาก็เอานิ้วที่ถูกับสายไฟมาใกล้น็อตเพียงไม่นานน็อตตัวนั้นก็ถูกดูดมาที่นิ้วอย่างรวดเร็วชั่วแวบหนึ่ง senku เห็นก็รู้เลยว่าสิ่งที่เซโน่ทำนั้นมันหมายถึงอะไร ตัดมาที่พวกสแตนรีตอนนี้พวกเขาได้รับสัญญาณแปลกๆจากที่ไหนสักที่สแตนรีได้รับสัญญาณนี้ปุ๊บเขารู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือสัญญาณเตือนจากเซโน่แน่ๆและสัญญาณเตือนนี้ไม่ใช่ของไร้สาระเพราะตอนที่พวกสแตนลีย์เห็นพวก senku ขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงเวลานั้นเซโนก็ส่งรหัสมอสโดยกระพริบตาส่งมาแปลความหมายได้ว่าอาราซานั่นหมายถึงเป้าหมายสูงสุดที่ senku ต้องมุ่งไปคือที่นี่นั่นเองและสัญญาณเตือนเมื่อกี้คือส่งมาเพื่อให้สแตนรีเลิกตามล่าแล้วมุ่งไปที่นั่นซะซึ่งแน่นอนว่าสแตนรีจึงเลิกตามล่าแล้วมุ่งไปที่อาราซาทันที กลับมาที่ senku ต่อตอนนี้พวกเขาได้นั่งเรือใกล้มาถึงเป้าหมายที่สุดแล้วเหลือแค่ปีนเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ถึงเป้าหมายเรียบร้อยส่วนสแตนรีตอนนี้เพียงแค่เขาเลาะตามแม่น้ำไปก็ถึงอาราซาเหมือนกันตอนนี้พวกเขาทั้งสองฝั่งต้องแข่งกับความเร็วเท่านั้นและนี่ก็เป็นศึกสงครามครั้งสุดท้ายของทั้งสองฝั่งระหว่างอาณาจักรวิทยาศาสตร์กับทัพสแตนรี ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับเผื่อหลายคนสงสัยเซโนมันทำยังไงถึงส่งสัญญาณไปถึงสแตนรีได้นั่นก็เพราะว่าจากพฤติกรรมที่แปลกไปของเซโนที่เอาสายไฟมาพันนิ้วตัวเองแล้วถูไปมานั่นก็เพื่อสร้างแม่เหล็กให้กับนิ้วตัวเองจากนั้นก็ส่งสัญญาณโดยการใช้น็อตเป็นตัวกระแทกให้เกิดสัญญาณไปหาคนที่จับได้ ส่วนสแตนรีจับสัญญาณได้ไง ในเมื่อ senku มันมีเมดูซ่าดูดซับนี่นา นั่นก็เพราะว่าเรือทั้งสองลำมันใกล้กันมาก จนสามารถจับคลื่นที่เซโนส่งมาได้นั่นเอง ส่วนที่ senku เห็นพฤติกรรมที่เซโนทำผมก็เดาได้เลยว่า senku มันต้องรู้แล้วล่ะว่าเซโนมันกำลังส่งสัญญาณให้กับสแตนรีตอนที่มันเอาน็อตกระแทกน่ะ นั่นแหละผมว่า senku มันรู้แน่นอน ส่วนเรื่องทำไมเซโนถึงรู้จุดหมายที่ senku ต้องไปอาราซาตอนที่มันส่งรหัสมอสโดยกระพริบตาอะนะคือตอนนั้นนั่นแหละ ซึ่งในเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วว่าพื้นที่แถวนั้นมันมีวัตถุดิบเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนว่ามันเหมาะแก่การเก็บเกี่ยวมากๆ เซโนมันก็เลยคาดเดาว่า senku ต้องไปที่นั่นแน่นอน เลยส่งรหัสมอสให้สแตนรีทราบไว้ก่อน ก็ประมาณนี้แหละ นี่คือสิ่งที่ผมคาดเดาเอานะครับ สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาธรรม